สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้ของเก่าสำหรับการ ตัดแก๊ส เพื่อที่จะแยกชิ้นส่วนคอมแอร์ขาย โดยเฉพาะคอมแอร์พวกแอร์บ้านแอร์โรงงานนะฮะ คอมไปตัวลูกดำๆนะ ลูกดำๆตัวใหญ่ๆนะ การที่เราจะทำการผ่าโดยใช้ไฟ แก๊สนะครับในการเป่าตัดหรือใช้หินเจีย ในการเจีย ขั้นตอนสำคัญเลยเราต้องทำการ เจาะรูถ้าหากมันไม่มีรูระบายเราต้องเจาะเพื่อที่จะเอาน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยออกเสียก่อน เจาะรูเสร็จแล้วก็เอาไป เทออกนะฮะปล่อยให้มันหยดจน เหลือหยดสุดท้ายนะ เอาให้มัน ไม่หยดเลย หรือ ในกรณีที่มันมีท่อระบายอยู่แล้ว ท่อระบายตรงนั้นก็คือ ท่อที่เราสับท่อแอร์ออกนั่นแหละนะฮะเราสับท่อแอร์ออกตรงไหน ก็ให้เราเทน้ำมันออกตรงนั้น ส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่รูสองรูนะครับรูทางเข้าแล้วก็รูทางออกเพราะระบบแอร์มันมีท่อรูและก็ท่อไฮนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สองท่อ ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่สองท่อ เวลาเรา สกัดออกแล้วเนี่ยมันจะมีรูอยู่นะ ให้เทน้ำมันออกให้หมดเลย อย่าให้มันเหลือ และทีนี้เนี่ยเมื่อเทน้ำมันออกเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราตัดได้เลยไม่มีระเบิดแน่นอนนะฮะไม่มีระเบิดแน่นอน ส่วนคนที่สงสัย ถามว่า น้ำมันคอมเนี่ยมันติดไฟไหมนะฮะผมบอกไว้เลยนะครับน้ำมันคอมเนี่ยติดไฟนะครับ ติดไฟถ้าหากน้ำมันเราไม่เทออก มันจะติดไฟลุกขึ้นนะฮะ บางครั้งเนี่ยถ้ามันเยอะเนี่ย โดยที่เราไม่ได้เอาออกสักหยดเลยเนี่ย มีโอกาสที่จะระเบิดได้นะครับ นะเพราะอะไรมันถึงระเบิดได้เพราะว่า ด้วยความที่น้ำมันมันเยอะนะครับก็ทำให้เกิดประกายไฟภายในคอมเพรสเซอร์ อาจจะเกิดแรงดันนะครับดัน ไอตัวท่อสองท่อนั้นน่ะมันระบายไม่ทันมันก็ทำให้เกิดการระเบิดได้ นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องเอาน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกให้น้อยที่สุด ถึงแม้ว่าเราเอา เราออกหมดแล้วปุ๊บเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใช้แก๊สตัดเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของ มาทำให้เกิด ไฟลุกขึ้นน้อยนะฮะ ไฟมันจะลุกขึ้นไม่มากเหมือนกับการที่เราไม่เอาน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออก พอเราตัดไปปุ๊บมันก็จะลุกเฉพาะไอ้ตัวเศษน้ำมันที่มันเหลือนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ มันลุกแค่นั้นพอน้ำมันมันหมดเศษน้ำมันมันหมดปุ๊บเนี่ยไฟมันก็หยุดไป หรือมันเป็นคราบน้ำมันเหนียวก็อย่างเงี้ย ไฟมันก็ลุกนิดหน่อยเองแต่มันไม่มีระเบิดนะฮะแต่มันไม่ระเบิด ผมทำมานะฮะจากประสบการณ์ การแกะผ่าคอมโดยใช้แก๊สตัดนะฮะมาไม่ต่ำกว่า 200-300 ลูกนะฮะ ไม่มีการระเบิดสักลูก นะเพราะว่าเราต้องรอบคอบในการทำงาน บางคนมักง่าย สับ ท่อ แอร์ออก จากคอมเพรสเซอร์นะฮะสับออกแต่ไอตัวท่อแอร์น่ะมันปิดนะฮะ คิดภาพออกไหม เนี่ยอันนี้สมมุติเป็นท่อแอร์นะรูท่อแอร์เนี่ย เวลาเราสับออกทางนี้ปุ๊บหาอะไรมาสับออกทำให้ท่อแอร์เนี่ยมันบีบลงแบบนี้ พอมันบีบลงเราเทน้ำมันออกไม่ได้ครับเพราะ ตัวนี้มันถูกปิดหรือในกรณีที่เรา สับลงแล้วมันเหลือรูเล็กๆเนี่ยเราเทน้ำมันออกบางทีน้ำมันมันไหลช้าเราก็คิดว่า น้ำมันมันหมดแล้วนี่หว่ามันไม่มีน้ำมันแล้วนี่หว่าอย่างนี้แล้วเราไปใช้แก๊สตัดเนี่ย มีโอกาสนะครับที่มันจะทำให้เกิดการระเบิดได้เพราะหนึ่ง มันระบายความร้อนออกไม่ทันนะครับ ระบายความร้อนออกไม่ทันเมื่อเราใช้แก๊สตัดเข้าไป ด้านในมันจะเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นแรงดันนะครับ ไอตัวแรงดันที่ผมพูดเนี่ย มันจะระบายออกโดยปกติมันต้องระบายออกตามรูท่อแอร์สองท่อตรงนี้ท่อ low และท่อ high แต่เมื่อมันถูกบีบอัดแบบนี้โอ้ ไม่อยากจะคิดสภาพครับ ลมมันระบายออกช้า นะฮะ แต่ในทางกลับกัน เราใช้แก๊สตัดเนี่ย มันเกิดความร้อน และความดันสะสมขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแต่มันระบายออกไม่ทันก็จะทำให้เกิดการระเบิดได้ครับ นะเพราะฉะนั้น ไอ้จุดนี้เนี่ย จุดท่อแอร์เนี่ย ต้องเช็คดูให้ดีเลยนะครับถ้าหากมันปิดมันหนีบให้เรา ใช้สว่านในการเจาะหรือ ถ้าหากมันเป็นท่อทองแดงไม่แข็งมากเราก็ใช้ตะปูในการตอกเพื่อให้มันเป็นรูระบาย แล้วก็เทน้ำมันออกซะ การทำงานของเรา มันก็จะ มีความปลอดภัย และที่สำคัญนะครับในการปฏิบัติงานท่านต้องใส่หน้ากาก ท่านตัดแก๊สเนี่ยบางคนมักง่ายนะครับแว่นตาไม่ใส่ หน้ากากไม่ใส่ อย่างน้อยๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ใส่หน้ากากแต่เรา ใส่แว่นตาก็ยังดีนะครับเพื่อป้องกัน เศษที่มันจะกระเด็นเข้าตานะฮะถามว่ามันมีโอกาสไหมมันมีโอกาสนะฮะ สองต่อมาถุงมือนะครับเราต้องใส่เสื้อแขนยาวเราต้องใส่ ป้องกันสะเก็ดไฟ กระเด็นโดนเรานะถุงเท้ารองเท้าเนี่ยรองเท้าถ้าเป็นให้ดีเลยเอารองเท้าหัวเหล็กรองเท้า safety หรือไม่มีจริงๆก็เอารองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับเพื่อป้องกันอะไร ถ้าเป็นหัวเหล็กเนี่ยมันป้องกันได้ทั้งสะเก็ดไฟป้องกันได้ทั้งเหล็กหล่นทับ แต่ถ้าเป็นผ้าใบเฉยๆเนี่ยมันจะป้องกันได้เฉพาะสะเก็ดไฟ แต่ไอตัวเหล็กหล่นทับเท้าของเราเนี่ยมันจะไม่ป้องกันนะครับมันนิ่มกิ๊บเลยเหล็ก ทับปุ๊บเนี่ยโอ้โหร้องแน่นอนนะฮะ นี่ก็เป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆที่เอามาให้เพื่อนๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะส่วนคนที่รู้แล้วก็ผ่านไปได้นะครับหรือถ้าหากมีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับคนที่รู้แล้วเนี่ย เม้นเข้ามา เลยนะครับเม้นเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เผื่อคนที่ เข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ยเขาจะได้เปิดเม้นแล้วอ่านเม้นของท่านนะครับก็จะได้เสริมความรู้เข้าไปด้วยผมก็จะได้อ่านแล้วก็ อันนี้ไปด้วยนะครับนะ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะจ๊ะ ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดการระเบิดสุดท้ายนี้นะครับ 1. ออกซิเจนนะครับ 2. น้ำมัน 3. ไฟนะครับ3ตัวนี้เนี่ย ระวังไว้เลยนะฮะ ไฟ เราใช้ไฟตัดมันเกิดความร้อนแน่นอนนะครับ เกิดความร้อนแน่นอน ออกซิเจนน้ำมัน หรือเชื้อเพลิงแล้วก็ไฟ ตัวไฟเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะครับเกิดความร้อนมันจะกลายเป็นความดัน นะ ส่วนน้ำมันเนี่ย มันติดไฟนะครับมันติดไฟไฟโดนปุ๊บเนี่ยคือติดทันทีนะครับ ออกซิเจนนะครับ ไฟมันจะติดนะครับมันต้อง ออกซิเจนมีออกซิเจนด้วยนะครับ มันถึงจะติด3ตัวนี้ ระวังให้ดีนะฮะอย่าพลาดก็แล้วกันนะครับถ้าพลาด กระโตใครโตมันบ่เกี่ยวกันเด้อบาทนี้เด้อ นะเพราะแนะนำไปแล้วนะครับ นะที่สำคัญเลยนะ สุดท้ายอีหลี คือไม่ต้องไปคิดจนแบบจนกลัวนะ ท่านแค่เทน้ำมันออกให้หมดนะครับ และมันต้องมีรูระบายที่ตัวคอมเพรสเซอร์ถ้าหากมันไม่มีก็แค่ เจาะครับหาสว่านมาเจาะแค่นั้นเองแล้วก็ใช้ แก๊สเป่าได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาไม่มีระเบิดนะครับ สำหรับคนที่ยังดื้อนะครับยังดื้อ มันไม่มีรูระบายน้ำมันก็ไม่ได้เอาออกแล้วไปเสือกนะครับเสือกใช้แก๊สนะครับตัด หรือ ท่อแอร์เนี่ยมันบีบแล้ว น้ำมันมันออกไม่หมดนะครับน้ำมันคอมมันเหลือเยอะอย่างเงี้ย แล้วเสือกไปใช้แก๊สนะครับมักง่ายขี้เกียจนะครับไม่อยากทำไม่อยากเจาะไม่อยากเอาน้ำมันออกแบบนั้นก็สมควรนะครับเพราะฉะนั้น เราต้อง safety ตามที่ผมพูดไปเทน้ำมันออกให้หมดเจาะรูให้มีรูระบายนะครับแต่ถ้าหากท่อแอร์ของเรานะครับมัน เป็นรูดีอยู่แล้วนะครับไม่มี การบีบอัดอะไรเนี่ยเราก็แค่เทน้ำมันออกแล้วก็ตัดได้เลย แค่นั้นเอง สุดยอดลองไปเฮ็ดเบิ้ง